เก็บทางนะพี่น้อง ใกล้สิเป็นรูปสาแล้ว โอ้ โอ้ ยกล้อออกเลยลูกพี่ สับระเบิด ยกล้อไปเลย อันนี้ลูกพี่จอน จอนมือปราบ มือปราบดิน มือปราบดินเหนียว สับสองไปแล้ว อันนี้ลูกพี่หำแหล่ มีแต่ไอ้หลง เหลือแต่ไอ้หลงมื้อนี้ เหลือไอ้หลงอยู่สามคัน มา มาลูกพี่ถอยมา ซุมไอ้อีซูไปละสอง บ่ได้ไปไสเด้ ไปจอดไว้คันหนึ่งยาง คันหนึ่งยางมันฉีก ยางเรเดียนมาแก้เนี่ยมันบ่เข้ากันว่ะ ยางเรเดียนต้องแล่นนำทางดำ เอามาบืนเนี่ยนี่บ่ไหวยางฉีกไปเลย อันใดเดก้า เดก้า 27 เดี๋ยวไอ้หำแหล่นี่ มาทีหลังแต่ว่าเหนียวแน่นขนาด สายอึดเนาะ คนสายอึดสายอยากเด้ สายอึดสายทน ต้องไอ้หลง สมฉายาเขาให้มาดีนะ เจ้าพ่อบ่อดิน โคตรแรงโคตรทน บ่อดินต้องยกให้พี่หลง เหลือใส่ตีพุ่น เหลือพุ่น เหลือสองมุมสุดท้าย อันนี้เก็บขึ้นมาก็ดี เพราะว่ามันออกบ่ได้ไหม มันมาจากโน่นไม่ได้ ที่จริงคันมา มันมาได้แล้วสิมาแต่พุ่นมาพี้ แต่มันไปบ่ได้ ต้องตัดทางพี้ ขึ้นไปทางพุ่นแทน มันจะใกล้กว่า ความคืบหน้าก็ประมาณนี้ละ ไปเรื่อยๆ กำลังไปลูบสา มันแล่นบ่ค่อยได้พี่น้อง ทางก็คือยังให้เห็นนั่นล่ะ ดินบ่อนี่จนแล้วงานพุ้นละ ก็สิเปียกๆ จั่งสิหาบ่อนแห้งบ่มีดอก คันอยากได้แห้งๆ ต้องจกลงไปจัก 9 เมตร 10 เมตร พ้อแท้ดินแห้ง อันบ่พ้อดินแห้งก็เป็นพ้อน้ำอีกเทื่อหนึ่ง ใส่จัก 12 ตักดูลูกพี่ ให้ลูกพี่แหล่แล้วฮ้องอุ้ยจักบาทดู ใส่ท้ายหลายๆ ให้มันยกล้อนะ ออกตัว แต่ใส่มาเกิงโพดมันบ่ยกล้อยามมันออกตัวแหม เนี่ย ต้องใส่ท้ายเยอะๆ เดี๋ยวไปบอกลูกพี่เรา ลูกพี่ใส่ท้ายหลายๆ ดู ออกตัวมันยกล้อว่าหั่น พี่แหล่แล้วออกตัวบ่ยกล้อไหม ของแท้เลย ทั้งเหยียบทั้งผ่อนคันเร่ง ย่านมันไปแฮงโพดแล้วว่ะ ไปหาลูกพี่ เดี๋ยวไปบอกลูกพี่เอาใส่ท้ายๆ หลายๆ มันยกล้อเด้อลูกพี่ เวลาออกตัวว่าซั่น ไป เดี๋ยวข้อยหาบ่อนลงก่อน นี่ขึ้นมายังลูกพี่ มีขวดทันทาง ลูกไผอีก ได้ลูกไผมาหอบอีก เฮ้ย หาลูกเข้ามาอันนั้น ลูกเจ้าของเลี้ยงบ่กุ้ม อันใดก็บอกลูกนี่เด้ บอกเขาเฮ็ดใหม่นี่ เบิดประสิทธิภาพติ แอวบ่ดีแล้วติ ลูกพี่เขาว่าจะเบิดประสิทธิภาพ มันแม่นอยู่ติ แอวบ่ดีแล้วแม่นบ่ แอวบ่ดี แอวบ่ดี เฮ้ย
เจ้าของเดี๋ยวบ่มีไข่
สิมาหยัง ย้านบ่ เอาลูกเขามันมาใกล้ได้ ลูกมันสิย้านแมคโคร สิบอกลูกพี่ใส่ท้ายหลายๆ ออกตัวยกล้อยกทวนเลย ลูกพี่เราแต่งทางก่อน ไปแล้ว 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 แต่งให้ดีๆ แล้วว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลูกพี่ เดี๋ยว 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 ลูกพี่ เดี๋ยว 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 ถามแน่ เคลียร์ไปยัง เอาใส่ท้ายหลายๆ แน่ ออกตัวมันยกล้อไปนั่น บ่ยกล้อจักเทื่อเนาะ
หลายอยู่เด้ล่ะบางนึง
ใส่มาท้ายๆ หลายๆ
เอาขาเนี่ยมันยกอยู่บ่ใหญ่
อันว่ายกล้อเนาะ อยู่พุ่นก็บ่ยกล้อจักเทื่อเว้ย
โถขาดเนี่ยแหม ก็เจ้าบอกว่ายกให้แน่ว่าสิ เอาโถเนี่ย
บ่ บ่ บ่
ดับเดี๋ยว
ใส่แบบว่า แบบบ่อยากยก มันยกเองอะนะ ใส่มันยกล้อเลย ยกเองบ่ยกล้อแล้วว่า บ่ยกล้อจักเทื่อ เดี๋ยวกำลังฟิน กำลังไอ้ตีขอบสระ ไปนี้เฮา ไปเทิงมันเก่าพุ่นล่ะ ใส่หลายอยู่แล้วว่า มันยกล้อขึ้นจากบ่อนะ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่งลูกพี่เลยใส่บ่ บอกเราแล้ว กองมันเป็นเดือน ใกล้สิพอเดือนแล้วยังบ่ได้แห้งอยู่วันนี้ เบิ่งใหม่มันเป็นคือเก่าอยู่ เฮ็ดให้เขางามก่อนแล้วว่า ดำๆ เด้ แต่ว่าถืกแดดคราวเดียวขาวจอกพอกคือเก่า ถืกแดดแห้งแล้วมันสิดำ บ่แม่นได้ดินดำๆ นี่งอมาตัดสโลป ตัดสโลปขอบสาดึงไปนำ เวลาว่างพุ้น 10 ล้ออังกันอยู่พุ้น เทบ่ได้ เข้าไม่ได้เด้ มันคาไอ้ข้างๆ พื้นที่มันแคบ ยางรถเขาด้วยลูกพี่ ยางรถเข้ามายังจะมาห้องรถไถลง รถไถใส่ 10 ล้อมา ก็กองไว้นี่เป็นเดือนแล้วแต่ที่แรกมันเท่าปานนี่ มันยังไม่แห้งเลยเนี่ย เห็นไหม มันพี่บ่ายังบ่แห้งจักเทื่อ ติดมือดีแล้วว่า เนี่ย ขนาดกองไว้แต่ มันเป็นระดับพื้นไฮ่นาเก่า ย่างไม่อยู่พี่มันบ่ถึงนั่นนะ ตักตีนเจ้าของเลยลูกพี่ นี่บ่เขตมันฮอดนี่แล้วว่ะ ยังบ่ได้มาจักคันอยู่ 10 ล้อก็ได้ คันใดน้อ ข้าฟังเสียงอืดๆ ต้องใช้น้องเดียวมั้ง น้องเดียวเกมแล้วมั้ง ตัดสโลปให้สวยๆ เบิ่ม เฮ็ดเบิ่มให้งามๆ แล้วว่า ขีดซื้อกันจัดได้กับฝั่งพุ้น บ่กว้างไปบ่ลูกพี่เลาะนี่ มันไม่กว้างเกินบ่ เดี๋ยวเราต้องลงไปเร่ง คันเขาเร่งลูกพี่ว่าเอาเข้าอีกบ่ เราก็สิว่า แม่นบ่ ลูกพี่เราก็เชียร์เฮาอยู่เด้ ถ้าลางเทื่อว่า ไปเบิ่งลูกพี่เราหีดข้าง เอ้ย กระตุ้นขึ้นต้นเรื่องอยู่นี่ละข่อย มันเราหีดก่อนล่ะ เบิ่งลูกพี่เราหีดข้าง ไอ้เราตัดสโลป หีดสโลปสวยๆ ไปแล้ว หนีแล้ว มันหนีแล้ว มันคือบ่ตรงกันลูกพี่ ตรงอยู่เลยเนาะ แม่นบ่ ตรงอยู่ แต่ว่าทางนี้อยากกว้างกว่าแหน่จักหน่อย กว้างกว่าทางพุ้น เดี๋ยวพี่เราก็รีดมันใส่กันดอก นั่นล่ะ นั่นล่ะ โอ้ คือแรง มอไซค์เด้ บ่แนวอื่น เอา ถ่ายไปถ่ายมาแป๊บๆ 10 กว่านาทีแล้วพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ เดี๋ยวลูกพี่ให้บอกเรายกล้อแล้ว ไปเบิ่งคลิปหน้าเราสิใส่ยกล้อบ่ มาแล้ว น้องเดียวมาแล้ว น้องเดียวได้นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อเด้อ ลูกพี่ถามแล้ว ลูกพี่ว่า มาแล้วนี่ มันเป็นนำตัวนี้บ่ นี่ ดินมันบ่ท่อกันแล้วว่า ดินถมกว้างถมแคบมันเลย ปากเบิมมันเลยบ่ท่อกัน ถ้ามาตัดเขาอีกเป็นสามก็เอียงตัวแล้วว่า มันสิความกว้างของสาสิบ่ได้กัน มันสิเป็นทั้งบุญแคบ ทั้งพี้สิกว้าง เลยตัดจางเบิมมันแล้วว่า นะ มาเบิ่งคลิปหน้า เราสิบ่ยกล้อดอกคันนี้ เพราะว่ามันบ่มีฝาท้ายเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ